กลับไปอยู่กับศิลป์สโมสรครับนิตยสารระดับโลกอย่างไทม์นะครับได้ลงเรื่องเกี่ยวกับมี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  generation นะครับว่าเป็นคนหลงตัวเองแล้วก็ไม่ขยันขันแข็งเท่าไหร่แล้วก็ยังพึ่งพิงคุณพ่อคุณแม่อยู่ในยุคปัจจุบันนะครับซึ่งคนรุ่นนี้ก็สร้างความเป็นห่วงให้กับคนรุ่นก่อนมากนะครับว่าเราจะสามารถฝากอนาคตไว้กับเขาได้หรือเปล่าแล้วที่ผ่านมาครับเขานำปัญหาอะไรมาให้กับสังคมโลกบ้างเราจะมาพูดคุยกันต่อครับคุณไทม์ครับ
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบันเนี่ยดูเหมือนว่าอย่างที่เห็นอย่างที่เราเปิดมาช่วงต้นนี่ก็แบบสะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้น
ครับ
ในสังคมยุคปัจจุบันเลยนะฮะว่าเอ๊ะมันก็มีเรื่องราวอะไรที่ที่มันเกิดขึ้นอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในเรื่องออนไลน์เรื่องของยอดวิวเรื่องของการทำคลิปแปลกๆลงใน YouTube หรืออะไรแบบนี้นะครับ
ครับ
คนรุ่นนี้สร้างปัญหานำปัญหาอะไรมาให้กับคนในยุคปัจจุบันบ้างฮะ
จริงๆ ถ้าพูดอย่างยุติธรรมคนทุกรุ่นก็มีปัญหา นะครับ
ก็โอเค
ครับ แต่ว่ารุ่นนี้นี่นำนำนำปัญหาหรือว่าข้อกังวลใหม่ๆนะครับให้กับคนรุ่น
อืม
Generation X อย่างผมนะครับหรือว่าคุณคุณปู่คุณพ่อเนี่ยอาจจะมองคนเด็กวัยรุ่นด้วยความรู้สึกมองแล้วแหมส่ายหัว ไม่เข้าใจ
อืม
อันดับแรกก็คือเขาไม่เข้าใจนะครับว่าคุณคนรุ่น Generation Me เนี่ยเป็นยังไง คนรุ่นนี้เนี่ยเมื่อกี้ที่สารไทม์บอกว่าหลงตัวเองเนี่ยหลงตัวเองก็เป็นภาวะแบบหนึ่งนะครับแต่ว่าสิ่งที่น่ากังวลก็คือว่าถ้าเขาเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลาง มากๆเนี่ยแล้วก็
ครับ
รู้สึกว่าแคร์ความรู้สึกของตัวเองมากกว่าที่จะใส่ใจความรู้สึกของคนรอบข้างนะครับก็จะกลายเป็นว่าเขาเนี่ยก็จะรู้สึก ขาดความรู้สึกเห็นอกเห็นเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะครับซิมพัตตี้เนี่ยก็ไม่มีนะครับ
อืม
สังเกตว่าปกติคนรุ่นใหม่เนี่ยจะรู้สึกเห็นอกเห็นใจกับใครหรือว่าเรื่องอะไรนี่ก็จะอยู่ในโลกออนไลน์
อืม
สงสารอะไรก็จะกดแชร์กดลิงก์ คอมเมนต์
อย่างที่เราเห็นกันแบบว่าแชร์รูปเออสุนัขจรจัดแชร์รูปอันนู้นอันนี้รูปคนป่วยคนอะไรไปทำบุญวัดนี้เถอะไป
ครับ ครับ
ทำไอ้นี่ทำไอ้นี่เถอะอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ
เป็นการแสดงออกลึกๆนะว่าเขายังเขายังเขายังห่วงใยผู้อื่นอยู่
ครับ
แต่ว่ามันมันอาจจะเทียบไม่ได้กับเอ่อสักรูปสักแปดสิบรูปแม้กระทั่งตอนที่เขาไปห้องน้ำแล้วก็ถ่ายรูปตัวเองมา <laughs> มันต่างกันคือการการการที่คนรุ่นใหม่ใช้ชีวิตในอินเทอร์เน็ตค่อนข้างมากเนี่ยมันยังมีผลที่น่ากังวลก็คือว่าเขาเนี่ยอาจจะใช้เวลากับมันมากเกินไปนะครับแล้วก็เขาเขาก็เป็นนักฝันแต่ในในในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็บอกว่าคนรุ่น
อืม
Generation Me เนี่ยก็เป็นนักปฏิบัติด้วยนะนะครับแต่ว่าเขาจะลงปฏิบัติเมื่อเขารู้สึกว่าอะไรที่มันไม่พลาดไม่ผิดนะครับหรือว่ามันสร้างสรรค์จริงๆเพราะฉะนั้นเขาจะเขาจะรีรออยู่นะครับก็จะใช้เวลาส่วนมากในการรีรอว่าจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรและที่สำคัญก็คือว่าถ้าเขารีรออยู่มากๆเนี่ยเขาเขาไม่ใช่นักลองผิดลองถูกนะครับเขาต้องการทำในสิ่งที่ทำในสิ่งที่เขาคิดว่ามันใช่
อืม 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 คือเอาสั้นที่สุดละให้ประสบความสำเร็จที่เร็วที่สุดว่าแบบนั้น
เอาสั้นที่สุด ใช่ เพราะว่าคนรุ่นนี้ไม่ไม่ชอบการการลองผิดลองถูก
อืม
มากเท่ากับคนรุ่นก่อนคนคนรุ่นก่อนนี้โอกาสมันน้อยในทางสังคมนะครับแต่ว่าคนรุ่นนี้มีโอกาสมันเยอะมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญเวลาถ้าเขาถ้าเกิดว่าเขาไปทำงานเนี่ยเขารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเขาอยู่ในในออฟฟิศในที่ทำงานเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขาจะต้องถูกโปรโมท
ครับ อืม
ทุกสองปีโดยที่ไม่จำเป็นว่าเขาต้องมีผลงานอะไรที่เด่นชัด
อ้าว
อันนี้อันนี้อาจจะเป็นอาจจะเป็นข้อแย่นะอาจจะเป็นข้อแย่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเออจริงๆจริงๆยังมีอีกหลายอย่างเช่นปัญหาที่น่ากังวลมากสุดก็คือว่าคนรุ่น generation มีมีมีเนี่ยใช้ชีวิตค่อนข้างมากในโลกอินเทอร์เน็ต
ครับ
แล้วเขาจะแยกไม่ออกระหว่างโลกจริงกับโลกเสมือน โลกออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้นปัญหาก็คือว่าเขาอาจจะกลายเป็นคนที่มีทักษะทางสังคมต่ำ
อืม อืม
นะครับทักษะในการพูดคุยจริงๆแล้วนิตยสารไทม์เขียนบอกว่าเวลาที่เราไปห้างสรรพสินค้าเห็นผู้คนบนรถ บี ที เอส รถไฟฟ้า
ครับ
แล้วเห็นเด็กวัยรุ่นกำลังมองหน้าจอเนี่ย
อ่าทำแท็บเล็ตหรืออะไรสักอย่าง
จริงๆแล้วเนี่ย จริงๆเนี่ยเขาไม่ได้มีความสุขนะลึกๆแล้วเขารู้สึกเหงา
อ๋อ
เขารู้สึกขาดคนที่จะเข้าใจหรือว่าคนที่จะคุย นิตยสารไทม์บอกว่าจริงๆแล้ววัยรุ่นสมัยนี้ชอบโทรศัพท์มือถือเขามากนะของเขาเองเขาเขาชอบเป็นเป็นเป็นสมบัติหวงแหนเลยแต่ว่าเขาไม่ชอบที่จะใช้คุย
ครับ อ้าว
ยกหูโทรเนี่ยไม่ใช่แต่ว่าเพื่อที่จะ แชทออนไลน์กับใครกับใครก็ไม่รู้อาจจะเป็นคนแปลกหน้าหรืออาจจะเป็นคนที่เป็น friend ในวงในวง Facebook ของเขาก็ได้
อืม ฮะอืมอันนี้ก็น่าคิดแต่ว่ามันก็มีปรากฏการณ์บางหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นนะฮะซึ่งอย่างเช่นแบบว่ามีรูปหรืออะไรสักอย่างหรือคนที่มีความเห็นอะไรสักอย่างอาจอย่างในสมัยนี้ก็จะเรียกดราม่าซึ่งแบบคนมาเถียงเถียงกันแล้วก็มีอยู่ฝ่ายนั้นฝ่ายนี้
ครับ
มีเรื่องของการเป็นไงวัฒนธรรมเหมือนวัฒนธรรมเฮกันไปเทกันไปเชื่อไปข้างไหนข้างนั้นโดยแบบบางทีอาจจะไม่ได้มีวิจารณญาณ
ครับ
ซึ่งก็มาถึงพร้อมกับคนรุ่นนี้ด้วยหรือเปล่าครับ
ครับจริงๆปัญหาในอินเทอร์เน็ตก็คือว่าข้อมูลมันมันเยอะมันมันเยอะมากแล้วมันเร็วด้วยนะแล้วก็ข้อมูลที่มันมีทั้งจริงกับเท็จเนี่ยมันก็มีผสมกันไปประเด็นก็คือว่าคนรุ่นนี้เนี่ยอาจจะขาดภูมิคุ้มกันอาจจะเรียกว่าภูมิคุ้มกันสื่อก็ได้นะครับก็คือว่าไม่รู้ว่าข้อมูลที่ไหลเวียนกันมาใน
ครับ
Google เนี่ยเขาเขาสถาปนาทุกทุกสิ่งทุกอย่างว่าใน Google นี่คือข้อมูลที่ถูกต้องนะ
อ่า
ซึ่งอาจจะเป็นความเข้าใจที่ผิดถ้าเป็นคนรุ่นรุ่นเราเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าไม่เชื่อฟังหูไว้หูยังมีคำนี้อยู่ฟังหูไว้หูนะครับแต่ว่าในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขารู้สึกว่ามันเป็นข้อมูลที่แชร์ไม่งั้นมันจะมาอยู่ในอินเทอร์เน็ตเหรอ
ครับ อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลที่มีมากเนี่ยกับวิจารณญาณที่เขามีเนี่ยอาจจะอยู่ในภาวะที่ไม่สมดุลกันนะครับก็เลยอาจจะเป็นปัญหาว่ายิ่งมีปัญหาเรื่องดราม่าเขาบอกว่า
อืม อ่า
bandwagon หรือว่าการเฮโลสารพาเนี่ยคือไปไหนไปด้วยร่วมด้วยช่วยกันแบบนี้นะครับคือมันจะมีมากขึ้นในอินเทอร์เน็ตนะครับมันจะกลายเป็นทำทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่ากลุ่มที่เป็นเป็นเป็นความคิดเห็นที่ไปในทางทางใดทางหนึ่งชัดเจนมากขึ้นนะครับจริงๆแล้วในอินเทอร์เน็ตเนี่ยถามว่ามีคนพูดกันมากขึ้นจริงไหมใช่แต่ถ้าแต่แต่ถ้าถามว่าเป็นความคิดเห็นที่หลากหลายแล้วทำให้มีการสมานฉันท์ปรองดองมากขึ้นจริงๆหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะ
ครับ อืม ครับ ใช่บางทีตอนแรกสมถ้าสมัยก่อนเราเรียนกันมาเขาบอกว่าเอ๊ะการพูดคุยการสื่อสารกันมากขึ้นน่าจะช่วยให้เกิดความเข้าใจกันมากขึ้นแต่ปัจจุบันดูเหมือนจะไม่ใช่ดูเหมือนว่าจะมีความซับซ้อนมากขึ้นทั้งในเรื่องอะไรนะกรอบเอ่อจริยธรรมศีลธรรมหรือเรื่องพื้นฐานอะไรหลายอย่างก็ดูมีข้อถกเถียงกันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
ไม่ใช่ครับ ครับ ครับ อินเทอร์เน็ตเนี่ยทำให้คนเข้าถ้ำตัวเองได้ง่ายขึ้นแต่ก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในสังคมนี่คุณก็ต้องพบพบเจอผู้คนในที่ทำงานบนรถบนรถโดยสารบนที่สาธารณะแต่ว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยคุณใช้เวลาแปดชั่วโมงหรือสิบสองชั่วโมงต่อวันในการเข้า
อ้าว ใช่ครับ ฮะ
Facebook เพราะฉะนั้นหรือว่าการที่คุณเข้ากลุ่มเว็บไซต์โซเชียลมีเดียต่างๆหรือว่าการที่คุณสามารถตีกรอบจำกัดเพื่อนคุณคนที่คุณชอบคุณก็เป็นเพื่อนเอาไว้คนที่คุณไม่ชอบคุณก็ kick out
Unfriend ไป
unfriend ไป
อ่า
มันทำให้เราเนี่ยเข้าถ้ำตัวเองเข้ากลุ่มตัวเองเข้ากวนตัวเองได้ง่ายมากขึ้นเพราะฉะนั้นมันจะทำให้ความคิดเห็นที่ควรที่จะมีการปะทะสังสรรค์กันจริงๆเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนั้น คนเลือกที่จะ
อืม
เข้าวงที่ตัวเองชอบ
อืม
ไม่อยากไม่อยากเอาตัวเองพาไปในวงที่ฉันรู้สึกอึดอัดในการแสดงความคิดเห็น มันจะทำให้ความคิดเห็นมันแยกกันชัดเจนมากขึ้นฮะ
คือคือกลายกลายกลายกันว่าคุยกันได้มากขึ้นสื่อสารกันได้ง่ายขึ้นกลายเป็นว่าเราแตกแยกกันมากขึ้น
แยกแตกแยกกันมากขึ้นอาจจะพูดแบบนั้น
<laughs> แล้วแบบนั้นเอานี้แล้วแล้วอย่างนี้คนรุ่นใหม่เขาจะจะกลายเป็นแบบไหนไปแล้วล่ะครับ
จริงๆต้องบอกว่าเทคโนโลยีถูกผลิตขึ้นมาเพื่อให้ใช้ประโยชน์ทั้งสองด้านนะครับคือการพูดพูดคุยกันมากขึ้นหมายถึงว่าเรามีความคิดเห็นเรามีความหลากหลายของความคิดความรู้สึกของผู้คนมากขึ้นเราเจอคนที่เอ๊ะเราไม่เคยคิดเลยนะว่าเขาคิดแบบนี้
อืม ครับ
มันคือโอกาสที่ดีเพียงแต่ว่าเทคโนโลยีเป็นเหมือนดาบสองคมก็คือขึ้นอยู่กับว่าผู้ใช้เนี่ยจะเป็นยังไง
อืม
เรากำลังอยู่ในยุคที่เทคโนโลยีมาถึงจุดสูงสุดนะครับเพราะว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยสามารถจำลองความจริงเสมือน
อืม
ของชีวิตเราได้ทุกพูดพูดง่ายๆแต่ก่อนเนี่ยเราจะบอกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประสบการณ์ในชีวิตเราเนี่ยมาจากโทรทัศน์
อ่าใช่
โอเคแต่ตอนตอนนี้อาจจะเป็น เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประสบการณ์ในชีวิตเรา มาจาก Facebook
อืม
หรือโซเชียลมีเดียแสดงว่าเราใช้ประสบการณ์ตัวเองในการไปเจอโลกจริงๆนี่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ มันน้อยมากเลยนะฮะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากจะใช้ชีวิตหรือว่าคุณอยากจะมีประสบการณ์ในชีวิตตัวเองเนี่ยมาจากโลกไหน
อืม
ระหว่างโลกจริงกับโลกอินเทอร์เน็ต นะครับแต่ว่าที่น่ากังวลก็คือคนรุ่นมีมีมีเนี่ยเหมือนจะเลือกแล้วว่าเขาจะไปในทางโลกเสมือนมากกว่าโลกจริงอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นอันตราย
อืม ว่าไปทางนั้นแน่นอน โอ้โหแต่นี่เราคุยกันมาทั้งหมดเราดูเหมือนว่าเอ๊ะเรายังไม่ค่อยเห็นพูดไงเป็นข้อเออด้านบวกหรือเป็นข้อดีของของคน
แง่บวก ฮะ
generation ของมีมี generation เลยนะครับว่าเอ๊ะตกลงนี่ เห็นเขาว่าเป็นแบบนี้ดูไม่ขยันขันแข็งดูหลงตัวเองแบบนี้จริงๆแล้วเขามีข้อดีไหมฮะ
ครับ ครับข้อดีเนี่ยง่ายๆก็คือของคนรุ่น generation มีมีมีนี่ก็คือเขาเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีอย่างไม่น่าเชื่อ
เหรอครับยังไงฮะ
คือทุกๆทุกสิ่งทุกอย่างเขาสามารถแม้กระทั่งการอยู่ในสภาวะความขัดแย้งหรือว่าอยู่ในสภาวะที่กดดันเนี่ยคนรุ่นมีก็ยังยิ้มอยู่ได้นะครับก็คือเขาเป็นเขาเป็นนักมองโลกในแง่ดีในทางหนึ่งนะครับก็คือไม่เหมือนกับรุ่นก่อนเพราะว่ารุ่นก่อนอาจจะมองโลกในแง่ร้ายเพราะว่าประสบการณ์สงครามโลกภาวะเศรษฐกิจซบเซาแหมมันมีแต่เรื่องไม่ดีแต่คนรุ่นนี้มันมีมันมีถึงพร้อมที่ทุกอย่างนะครับเทคโนโลยีหรือว่าความเจริญความเป็นสังคมเมืองนี่มันถึงถึงจุดอิ่มตัวทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นคนรุ่นนี้นี่ก็เลยมองว่า
อืม อืม
ทุกอย่างเป็นแง่บวกไปหมดนะครับอันนั้นข้อที่หนึ่งข้อที่สองคือคนรุ่นนี้เนี่ยมีความมั่นใจสูงนะ
อืม อ่า
เพราะว่าเขาถูกปลุก
แน่นอนล่ะ
มั่นใจสูงมากเพราะว่าเขาถูกปลูกฝัง self-esteem ความตระหนักในคุณค่าของตัวเองแต่ขณะเดียวกันเขาจะมีความหลงตัวเองอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าทุกสิ่งเนี่ยจงเป็นตัวของตัวเองสิเคยได้ยินไหมประโยคแบบนี้เป็นตัวของตัวเองมากสุดเวลามาปรากฏอะไรก็รู้สึกว่าฉันเป็นตัวของตัวเองเพราะฉะนั้นคนรุ่นนี้เป็นคนที่มีความมั่นใจมากในการที่จะทำอะไรนะครับแล้วก็ข้อที่สามก็คือว่าเขาเป็นคนรุ่นที่มีความพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนต่อสภาวะทุกสิ่งทุกอย่างได้เร็วกว่าคนรุ่นก่อนคือพูดง่ายถ้าเกิดว่าโลกจะแตกนะคนรุ่นนี้อาจจะปรับตัวตัวเองได้ง่ายกว่านะเพราะว่าเขาเคยชินกับการใช้เทคโนโลยีเขาเคยชินกับนวัตกรรมใหม่ๆวิทยาศาสตร์ใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นก็กลายเป็นว่าสามลักษณะเนี่ยจะเป็นส่วนที่ทำให้แหมนี่คือข้อดีข้อดีของคนรุ่น
<laughs> อืม อ่าใช่ ครับ อืม อืม ครับ ครับ อืม
generation Me ได้
จริงๆเรามีมีหนทางให้ในการที่จะแบบว่าค่อยๆตะล่อมกลับมาว่าเอ้ยอยู่โลกของความเป็นจริงบ้างเธอเฮ้ยแบบว่าเรามา
ครับ
พูดคุยกันบ้างเถอะเราเห็นใจคนถูกคนใจคนอื่นไม่ต้องผ่านทาง
ครับ
Facebook ก็ได้นะเรามาผ่านทางคุยกันแบบนี้ก็ได้นะมีมีทางจะทำให้คน generation Me เป็นคน generation Me ที่แบบมีคุณภาพขึ้นมาเป็นที่ยอมรับของสังคมได้มากขึ้นไหมครับ
มีทางครับจริงๆต้องอาศัยคนรุ่นอื่นอย่างที่บอกว่าในโลกยุคหนึ่งหนึ่งในยุคสมัยหนึ่งหนึ่งเนี่ยไม่ได้มีคนรุ่นมีรุ่นเดียวนะ
ครับ
ปัจจุบันยังมีคน Generation X อยู่นะครับเป็นคนที่อยู่ในยุค
ฮะ
Baby Boom ก็มีนะครับคุณปู่คุณย่าเอาพูดง่ายๆเครือญาติของเรานะครับ
ครับ ครับ
ในสังคมหนึ่งหนึ่งเนี่ยจำเป็นต้องต้องอาศัยอยู่ร่วมกันเพราะฉะนั้นการที่จะดึงคนรุ่น Generation Me ออกมาจากหน้าจอโทรศัพท์มือถือหรือหน้าจออินเทอร์เน็ตได้บ้างเนี่ยก็คือต้องอาศัยเรื่องของปฏิสัมพันธ์
ครับ
นะครับปฏิสัมพันธ์ที่แท้จริงเนี่ยอยู่ในโลกโลกความเป็นจริงไม่ใช่ปฏิสัมพันธ์ที่อยู่ในปลายคลิกเมาส์หรือว่าหน้าจอคีย์บอร์ดไม่ใช่
อือฮึ ครับ ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจำเป็นที่จะต้องพูดง่ายๆก็คือดึงดึงลูกดึงหลานออกมาจากอินเทอร์เน็ตจากเทคโนโลยีบ้างนะครับอย่าให้เขาใช้เวลาใช้ชีวิตใช้เวลานี้ไม่เป็นไรนะแต่ถ้าไปใช้ชีวิตอยู่ในอินเทอร์เน็ตค่อนข้างมากเนี่ยไอ้นี่อันตรายนะครับก็พยายามดึงออกมาบ้าง
ครับ ครับผมจริงๆสามารถพูดอย่างนี้แบบว่าแบบแก้ปัญหาแบบหักดิบเลยได้ไหมแบบว่าเฮ้ยออกมาเลยเฮ้ยเปลี่ยนเลย
ไม่ให้ใช้เหรอ
เออไม่ให้ใช้เลยแบบเปลี่ยนเลยอย่าเป็นเลยคนคนนี้เปลี่ยนได้ไหมฮะ
อาจจะลงแดงตายก็ได้ตายก็ได้นะเพราะว่า คือโทรศัพท์มือถือเนี่ยเป็นทุกอย่างเป็นโลกของเขาในนั้นชีวิตเขาอัปโหลดชีวิตเขาไปในไปไว้ใน Facebook นะ
อืม
รูปภาพกิจกรรมเพื่อนๆ สิ่งที่ชอบหนังหนังที่ชอบหนังสือที่ชอบชีวิตเขาอยู่ในนั้นการที่พ่อแม่บอกว่าลูกเอาโทรศัพท์มือถือมานะแม่ไม่ให้ใช้นะไม่ใช่จริงๆแล้วคือการวางกฎระเบียบวางความเข้าใจนะครับเพราะว่า
อืม
โลกมันก็มีสองด้านมันก็เหมือนโลกโลกจริงที่มีทั้งดีทั้งทั้งร้ายนะครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่ก็ต้องจริงๆผมบอกว่าต้องเข้าใจนะ
ครับ คือเปลี่ยนไม่ได้หรอกต้องทำความเข้าใจ
เปลี่ยนไม่ได้ต้องทำความเข้าใจแล้วคนรุ่น generation มีมีมีเนี่ยก็ต้องเข้าใจคน generation อื่นด้วยนะว่าเขาเติบโตมาในโลกแบบไหนนะครับความเข้าใจเนี่ยจะเป็นช่วยที่เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คนหลากรุ่นเนี่ยหลาย
ครับ อืม
generation เนี่ยอยู่ร่วมด้วยกันได้อย่างมีความสุข
ครับตกลงถามแบบว่าเหมือนคำถามสุดท้ายของนิตยสารไทม์ตกลงเราจะฝากอนาคตเขาจะช่วยโลกเขาจะ ช่วยโลกหรือแบบว่าทำเป็นเป็นวางรากฐานต่อไปในอนาคตให้กับสังคมโลกของเราอะไรอย่างนี้ได้ไหมฮะคนรุ่นนี้
ครับ ก็ต้องฝากฝังให้ได้นะครับเพราะว่าเขาเป็นรุ่นปัจจุบันที่มีอยู่นะครับคือจะปฏิเสธเขาก็คงไม่ได้นะครับแต่ว่าวิธีการทำความเข้าใจเนี่ยได้ได้ดีที่สุดนะครับแล้วก็วิธีการก็คือฝากอนาคตเนี่ยผมว่าอนาคตเนี่ยจริงๆแล้วคนหลายๆรุ่นที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เราก็ฝากได้มาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นคนรุ่นนี้ก็ยังมีความหวังว่าจะฝากได้เหมือนกันนะครับเพราะอนาคตยิ่งอนาคตปัจจุบันเนี่ยโลกทั้งโลกโลกทั้งใบเนี่ยอยู่ในมือแค่โทรศัพท์มือถือเท่านั้นเอง
อืม ครับ อืม
มันง่ายที่จะควบคุมมันง่ายที่จะเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเทคโนโลยีเอื้อให้เราทำการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นได้มันขึ้นอยู่กับว่าคนรุ่น generation มีมีมีเนี่ยมองเห็นการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ในโลกมือถือโลกเล็กๆที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือของเขาได้หรือเปล่า
อืมครับผมซึ่งนี่เราก็ได้เห็นพัฒพัฒนาการนะครับแล้วก็ความเปลี่ยนแปลงแล้วก็อะไรทำให้เกิดคน generation ยุคมีมีมีนะครับซึ่งก็ยังต้องใช้เวลาอีกพอสมควรครับกว่าเราจะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนรุ่นนี้ต่อไปเขาจะเรียนรู้อะไรเขาจะเป็นกำลังสำคัญต่อไปของโลกได้แบบไหนนะครับซึ่งวันนี้ผมก็ต้องขอบคุณคุณไทม์เชื้อสถาปนศิริมากนะครับที่มาพูดคุยและให้ความรู้กับเราในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับนี่ก็คือทั้งหมดของศิลป์สโมสรนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดมีข้อติชมนะครับ ส่งมาได้ที่ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หก สอง ห้า เจ็ด หรือผ่านทางอีเมล art เว้นวรรคทางฟีเมลทาง artclub at thaipbs dot or dot th นะครับ หรือผ่านทางหน้า Facebook ของเราพิมพ์ art เว้นวรรค club เว้นวรรค ไทย พี บี เอส ครับสำหรับวันนี้ครับ ผมและทีมงานพวกเราทุกคนหมดเวลาแล้วครับ ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ